สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับสมาชิกใหม่ของบ้านอินุสุดแสบนะคะ ช่วยนางมา ต้องตัดขนหมอบอกให้ตัดขนออกให้หมดนี่นะคะ ดูไว้นะสภาพตอนแรก ดูไว้ โอเค โอเค ชาบู ชาบูอยู่ดีๆนะลูก เพื่อนๆจำชื่อไว้นะคะ เดี๋ยวไว้เล่นในเกมนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรมาจากไหน หมอไม่ต้องหลบค่ะไม่เห็นหมอ เห็นแต่แมว หมอไม่ต้องหลบค่ะไม่เห็นหมอแน่นอนเห็นแต่แมว ชาบู ชาบู
โอเค
ขอสัก1 นาทีนะลุงนะ อีก10 วิ แม่จะได้เก็บหลักฐานไว้ก่อน ก่อนหนูโกนขน โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปให้ชาบูนะคะ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค
ไปเลย